เล่นกับบอล
เฮ้ยผมยังไม่เลิกนะอ๋อเลิกแล้วเลิกแล้ว <laughs> ไม่แล้วตรงนี้ก็คือ
เอ้ยไม่เลิกอะไรคุณประกาศเลิกนะคุณก็เป็น
legend หมดก็คือต้องเลิกหมดทุกคน
ไม่หมดไม่หมดเนี่ยไอ้
โอเค
ครับลีซอพูดถึงวันนี้ได้มาร่วมโครงการกับฟีฟ่ากับสมาคมฟุตบอล ในการสอนบอลกับน้องๆหน่อยครับ
โอ้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเราครับจริงๆก็ คือไม่ใช่พวกเราหรอกน้องๆดีกว่าน้องๆที่มีโอกาสเจอกับ legend หลายๆคนที่เป็นระดับโลกบางคนอาจจะทันบ้างไม่ทันบ้างก็ถือว่าก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ฟีฟ่าให้ความสำคัญกับประเทศเราแล้วก็ได้มาจัดฟีฟ่าคอนเกรสที่นี่อย่างเงี้ยก็จะได้แบบอยู่ในสายตาเขาตลอดผมมีอะไรก็จะได้เขาจะได้ช่วยเหลือเราเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะเราก็กำลังจะพัฒนาไปเรื่อยๆในด้านของฟุตบอลอะไรเงี้ยครับ
มี legend คนไหนที่เป็นนักเตะในใจของลีซอบ้างไหมครับที่เดินทางมา
โอ้ก็ทุกคนแหละฮะคือทุกคนก็คือ legend แบบระดับโลกหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่มีแบบว่า คุ้นเคยหน่อยก็เป็นอารีอัลฮับซี่ซึ่งเคยเล่นกับโอมานตอนนั้นเขาอยู่กับโบตันอะไรเงี้ยแล้วก็ยังจำกันได้ว่าเคยเจอกันอะไรเงี้ยเขายังทักผมทักมุ้ยว่ายังเล่นทันเจอกันอะไรเงี้ยก็ได้คุยกันส่วนคนอื่น ก็มีบ้างอย่างจอบีมิเกล อะไรเงี้ยแล้วก็ หลายๆคนอย่าง มีอย่างใครอะคริสเตียนกาลเมอร์อะไรเงี้ยที่ยังพอทันยังรู้จักอะไรเงี้ยก็ได้คุยกันบ้างทักทายอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราด้วยครับได้เจอพวกเขา
ตกลงเลิกเล่นบอลยังครับเห็นไหมโผล่ไปกับ
เลิกแล้วครับ
พีบี101
อันนั้นแค่ไปสร้างกระแสเป็นที่ปรึกษาทีมให้เฉยๆครับไม่พอตอนเขาเข้าที3เป็นลีกอาชีพแล้วเนี่ยเราก็ไม่เอาแล้วผมก็แค่เล่นบางนัดเท่านั้นเองไงเพราะว่าผม ทำอย่างอื่นดีกว่าครับตอนนี้ มีธุรกิจอะไรหลายอย่างด้วยครับ
บอกอะไรถึงรถถังไหมครับ
รถถังอีกแล้วเหรอโอ้รถถังคุณไปต่อยมวยดีกว่าวงการฟุตบอลแล้วจะไม่บอกคุณหรอกหรือถ้าคุณมีปัญหาคุณต่อยผมอะ
พี่ซอขอกับจีนหน่อยพี่วิเคราะห์กับจีนหน่อย
ก็อันเนี้ยผมว่าเป็นเกมที่สำคัญที่สุดนัดหนึ่งแล้วมันก็ชี้ชะตาเราเหมือนกันก็เพราะฉะนั้นผมว่าเรามีโอกาสได้3แต้มเพราะเล่นในบ้านเราก็เห็นอยู่ว่าเราก็พอจะต่อกรกับเขาได้แล้วก็กับเกาหลีเรายังทำได้ดีเลยเพราะฉะนั้นกับจีนผมว่าเชื่อว่าเราน่าจะมีโอกาสสู้ได้เยอะมากแล้วก็ผมว่าเราเก็บ3แต้มได้ก็ขอให้เตรียมตัวไปดีๆแล้วก็ พร้อมๆในการบริหารจัดการผมว่าน่าจะ3แต้มน่าจะไม่เหนือบ่ากว่าแรงครับผมคิดว่าเราทำได้
พอจะฟันธงลงสกอร์ได้ไหมพี่จีนกับสิงคโปร์ด้วย
จีนสิงคโปร์เหรอผมว่าถ้าไทยเราก็น่าจะ คิดว่าคง3แต้มก็น่าจะอาจจะเบียดเบียดหน่อยแล้วกันอ่ะ2-1อะไรเงี้ยผมว่าอาจจะมีเสียประตูแต่ว่าเราสามารถยิงแซงได้อะไรเงี้ยส่วน สิงคโปร์เนี่ยผมว่าเราอาจจะสัก 2-0 คิดว่าไม่น่าเสียประตูสิงคโปร์ครับผมเก็บ6แต้มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ครับผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ